พระครูประหลัดพระครูปลัดอนุสรณ์หรือพระอาจารย์ต้อม วัดท่าสะแบง จังหวัดร้อยเอ็ด เกจิที่สร้างพลังศรัทธาเนรมิตแห่งวัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ดนำชื่อเสียงโด่งดังต่างๆ ดังไกลไปจนถึงต่างประเทศค่ะและหนึ่งในวัตถุมงคลที่ลูกค้าท่านนี้ส่งมาจากต่างประเทศให้ซอได้ทำการเลี่ยมทองออกแบบขึ้นมือใหม่ในสไตล์แบบฝังเพชร อีกหนึ่งดอกที่ผ่านการจารและลงอักขระนะคะ ได้อย่างเข้มขลังด้วยพิธีเสาห้ากุดดอกนี้ช่วยในเรื่องของความเมตตามหานิยม และคุ้มครองป้องกันภัยค่ะ นอกจากนี้ยังมีการลงอักขระและจารเพื่อความเป็นสิริมงคลในตัวตะกรุดดอกเงินอีกด้วยค่ะ นอกจากตะกรุดที่โดดเด่นแล้วมีอีกหนึ่งสุดยอดเครื่องรางของพระอาจารย์ต้อมที่โดดเด่นนั่นก็คือเทวดาน้อย เชื่อกันว่าจะช่วยป้องกันเสนียดจันไรและคุณไสยมนต์ดำอย่างเชื่อว่าใครก็ตามที่มีเทวดาประจำตัวจะให้การช่วยเหลือปกป้องคุ้มครองให้พ้นภัยลูกค้าได้นำตะกรุดเงินดอกนี้มาให้ซอทำการออกแบบงานเลี่ยมในสไตล์แบบฝังเพชรรัสเซีย โอ้โห อลังการมากๆเลยค่ะสำหรับดอกนี้นะคะ ผ่านการเลี่ยมนะคะ ขึ้นมือใหม่โดยทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเลือกดีไซน์เป็นแบบแกะลาย ยกซุ้มขึ้นมานะคะ เป็นแบบเกลียวหน้านะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็มีการฝังเพชรรอบของดอกตะกรุดเพื่อเพิ่ม detail เพิ่มความหรูหราของตัวดอกตะกรุดคู่นี้ค่ะ มีการเดินเส้นนะคะ พร้อมกับเกลียวรอบนะคะ ของกรอบตรงนี้นะคะ เพิ่ม detail ให้เป็นจุดจบของตัวตะกรุดเงินให้มีความสะดุดตามากขึ้น ห่วงและหูตรงนี้ก็จะมีความหนาเบิ้ลทองให้สวยและสูงและก็หนามากขึ้นทนและก็รองรับกับการใช้งานได้ดีค่ะ โดยตรงขั้วของดอกตะกรุดทั้งสองจะมีการเล่นลายของดอกที่มีความนูนหนาชัดนะคะ แล้วก็แกะลายได้สวยงาม ดอกตะกรุดนะคะ ชิ้นนี้ใช้น้ำหนักทองไปร่วมๆแล้ว แปดกรัมกว่าๆเลยค่ะ เลือกใช้ทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการขึ้นตัวเรือนะคะ พร้อมส่งงานให้กับลูกค้าใบเซอร์เปอร์เซ็นต์ทองและใบรับประกัน จะส่งให้ถึงที่เกาหลีเลยค่ะหนึ่งงานเลี่ยมทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูงมากกับห้างทองรักสิริคลองหลวงปทุมธานี สนใจสั่งทำกดทักแชทหาซอได้เลยนะคะ ทองกับซอเกตมีใบเซอร์เปอร์เซ็นต์ทองแน่